ร่วมสนับสนุนรายการโดย อาหารพืช อินทรีย์ชีวภาพ RBI ชนิดทางใบและทางดิน RBI เราจะพลิกแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง
ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังประมาณ 8.6 ถึง 9.5 ล้านไร่ และสามารถผลิตหัวมันสำปะหลังสดได้ปีละ 17-24 ล้านตัน ซึ่งหัวมันสดจำนวนนี้จะถูกนำมาผลิตเป็นแป้งประมาณ 800,000 ตัน หรือ 4 ล้านตันหัวมันสด และส่วนที่เหลือจะถูกส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ได้แก่มันเส้นและมันอัดเม็ด ประมาณ 4-6 ล้านตัน หรือเท่ากับ 8-12 ล้านตันหัวมันสด คิดเป็นมูลค่าการส่งออกปีละไม่น้อยกว่า 1.6 หมื่นล้านบาท การส่งเสริมให้มีการนำมันสำปะหลังมาใช้เป็นอาหารสัตว์ เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาปัญหามันสำปะหลังล้นตลาดได้ เนื่องจากธุรกิจการเลี้ยงสัตว์มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบอาหารสัตว์ ทำให้ต้องนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์จากต่างประเทศ ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสัตว์เพิ่มขึ้น การลดต้นทุนอาหารโคด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ผลิตได้ในประเทศ โดยเฉพาะมันสำปะหลัง นับเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่จะรองรับการขยายตัวของธุรกิจการเลี้ยงโค และจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาการเลี้ยงโคแบบยั่งยืนอีกด้วย เกษตรกรสามารถนำมันสำปะหลังมาใช้เลี้ยงโคได้ 3 แนวทาง คือการใช้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบในสูตรอาหารข้น การประยุกต์ใช้มันสำปะหลังทดแทนอาหารข้น และการใช้มันสำปะหลังปรับปรุงคุณภาพอาหารหยาบ การนำมันสำปะหลังมาประยุกต์ใช้ทดแทนอาหารข้น สามารถทำได้หลายวิธีคือ การใช้มันเส้นผสมเป็นวัตถุดิบทดแทนอาหารข้นสำหรับโคให้นม โดยการใช้ร่วมกับอาหารเม็ดสูตรโปรตีน 21% หรือการใช้มันเส้นร่วมกับกากเบียร์ ซึ่งจะได้อาหารผสมสูตรโปรตีน 18% การประยุกต์ใช้มันเส้นผสมเป็นวัตถุดิบอาหารทดแทนอาหารข้นสำหรับโคดรายโคสาวอายุมากกว่า 1 ปี โดยการใช้มันเส้นผสมร่วมกับกากปาล์มเนื้อใน เพื่อเตรียมเป็นอาหารผสมสูตรโปรตีน 12% หรือใช้มันเส้นผสมร่วมกับกากเบียร์ หรือใบมันสำปะหลังแห้ง หรือใบกระถินแห้ง เพื่อเตรียมเป็นอาหารผสมสูตรโปรตีน 14% การประยุกต์ใช้มันเส้นผสมเป็นวัตถุดิบอาหารทดแทนอาหารข้นสำหรับโครุ่นอายุ 3-12 เดือน เพื่อเตรียมเป็นอาหารผสมโปรตีน 17% นั้น ไม่ควรใช้กากเบียร์สดผสมเป็นอาหารทดแทนอาหารข้น เพราะหากมีเศษอาหารค้างในรางอาหาร จะทำให้เกิดกลิ่นบูด และทำให้โครุ่นมีสุขภาพไม่ดีและกินอาหารผสมได้น้อยลง สำหรับอาหารหยาบส่วนใหญ่ที่ใช้เลี้ยงโคในประเทศไทย มักจะมีคุณค่าทางโภชนะต่ำ หากมีการนำพืชอาหารสัตว์ที่มีโปรตีนรวมสูงกว่า13%และมีเยื่อใยในรูปผนังเซลล์ต่ำกว่า55%ได้แก่ต้นถั่วลิสงหลังเก็บฝัก เปลือกไหมข้าวโพดฝักอ่อน ยอดต้นข้าวโพดฝักอ่อน ซึ่งเป็นพืชอาหารสัตว์คุณภาพสูง ควรจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพ โดยผสมร่วมกับวัตถุดิบแหล่งแป้ง โดยเฉพาะมันเส้น และเสริมด้วยแร่ธาตุและวิตามิน การใช้มันสำปะหลังปรับปรุงคุณภาพอาหารหยาบนั้น สามารถทำได้หลายวิธีคือ การใช้มันเส้นร่วมกับต้นถั่วลิสงแห้ง หรือเปลือกไหมข้าวโพดฝักอ่อน หรือยอดต้นข้าวโพดฝักอ่อน เพื่อเตรียมอาหารหยาบโปรตีน 11.5% การประกอบสูตรอาหารโคให้มีโภชนะ ได้แก่โปรตีน แป้ง เยื่อใย ไขมัน แร่ธาตุ และวิตามิน ให้เพียงพอต่อความต้องการของโคในระยะต่างๆ ซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในรายละเอียด ในการใช้ ฤดูการผลิต และภาวะราคาของวัตถุดิบอาหารโคแต่ละชนิด
จงหลังจากที่ดูรายการแล้วเนี่ยจงมีความเชื่อมั่นดังต่อไปนี้จะเล่าให้ฟังว่าไอ้มันสำปะหลังเนี่ยมันมีข้อดีอยู่หลายอย่างนะหนึ่งราคาถูกสองมันมีค่าการย่อยง่ายสูงมากย่อยง่ายสูงมากวัวชอบกินมากแล้วก็ไม่มีสารแทบจะไม่มีสารปนเปื้อนสารเชื้อราอะฟลาท็อกซินเลยนะเมื่อเปรียบเทียบกับใช้ข้าวโพดบดเนี่ยข้าวโพดบดเนี่ยมีราคาค่อนข้างจะแพงนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเชื้อราอะฟลาท็อกซิน นะมีค่าการย่อยง่ายเนี่ยน้อยกว่ามันสำปะหลังเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปทำเป็นสูตรอาหารสำหรับเลี้ยงวัวนมเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่ลูกวัวไปถึงวัวรุ่นวัวสาววัวดายแล้วก็แม่วัวรีดนมนะฮะถ้าเราใช้แหล่งโปรตีนตามที่ผมแนะนำไปนะเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ข้าวโพดแล้วเนี่ย จะทำให้นะฮะ การใช้มันสำปะหลังในอาหารโคเนี่ย ตามสัดส่วนกับการใช้ปุ๋ยยูเรียตามสัดส่วนที่ผมแนะนำเนี่ยจะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกลงนะผมคิดตัวเลขให้ฟังคร่าวๆก็คือสัดส่วนของต้นทุนค่าอาหารข้นเนี่ยถูกลงประมาณ 25% เมื่อนำไปเลี้ยงแม่ครัวรีดนมเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตนะเพิ่มขึ้นประมาณ 13% แล้วต้นทุนการผลิต นะโดยรวมเลยหมายความว่าถ้าเราใช้อาหารข้น เรา ผลิตนมได้1กิโลกรัม นะเราไปขายเนี่ยสมมุติว่าได้11บาท25สตางค์ ถ้าเราใช้อาหารที่มีมันสำปะหลัง เป็นอาหารข้นไปใช้เลี้ยงวัวแม่วัวรีดนมเนี่ยมันจะมีต้นทุนการผลิตอยู่ประมาณ 30% หมายถึง มีต้นทุนอยู่ประมาณ3บาทหรือ4บาทขณะที่ในสูตรอาหารของอาหารข้นที่ประกอบไปด้วยข้าวโพดเนี่ยจะมีต้นทุนอยู่ประมาณ5บาท เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยมันต่างกันประมาณเนี่ยอยู่ในช่วงนะฮะอยู่ในช่วงประมาณ ผลผลิต ต้นทุนค่าอาหารต่อผลผลิตนมเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ประมาณ 30-40% จะเห็นชัดเจนมากว่า กรณีที่เรานำมันสำปะหลังไปใช้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตของแม่โคเนี่ยเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันต้นทุนการผลิตลดลง นะต้นทุนการผลิตไม่ใช่ต้นทุนค่าอาหารนะฮะต้นทุนการผลิตลดลง ต้นทุนค่าอาหารลดลงได้ประมาณ 25% ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดลงได้ประมาณ 37%
เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม สนใจการนำมันสำปะหลังมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสำหรับโค สามารถติดต่อขอคำแนะนำได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตนม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม